เริ่มขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะตัดหัวแซลมอน สังเกตนะครับ เราจะตัดเนี่ย เมื่อกี้เราจะตัดค่อนข้างที่จะ ติดเนื้อหน่อยนะครับ เพื่อว่าเวลาเราเอาหัวเนี่ยไปทำต้มซีอิ๊วเนี่ย จะได้เนื้อเยอะนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเปิดช่วงหางของแซลมอนเขาก่อนนะครับ พยายามสังเกตดูนะครับ เราจะใช้ปลายมีดนะครับ จิกลงไปนะครับ พยายามให้ติดกระดูกนะครับ จะได้เนื้อเยอะ หลังจากนั้นเราเปิดหางแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดส่วนหลัง สังเกตดู แนวหลังนะครับ มือซ้ายนะครับ เราจะไม่ได้กดน้ำหนักลงนะครับ จะแค่ ประคอง ไว้เฉยๆลองดูอาจจะลองดูว่าเวลาเราเอาเปิดมีดเปิดยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเอามีดจริงๆอ่ะ เราก็ถ้าไม่ได้ลงน้ำหนักมีดมากนะครับ เพราะมีดเรามีน้ำหนักอยู่แล้ว พยายามลากเขานะครับ เนี่ยเราสังเกตดูนะครับ เราจะวางมีดเนี่ย เหนืออยู่บนแนวก้าง เราจะได้ยินเสียงแก๊ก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 นั่นคือว่ามีดเราก็คือ โดนกระดูกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเจาะหางนะครับ แล้วก็ นี่เปิด เราจะไม่กระชากนะครับ เนื้อเขาจะขาดนะครับ จะมีก้างเล็กน้อยนะครับ ใต้ท้องนะครับ แต่แซลมอนนะครับ เป็นปลาที่ก้างไม่ได้แข็งมาก โอเค อ่ะ เราสังเกตดูไหมเวลาเราเลาะเนี่ย คือ ตัวมีดเนี่ย เขาจะอยู่บนแนวก้างเห็นไหม เราลากเนี่ย ครับ เขาจะไปชนกับกระดูกกลางของแซลมอนพอดี หลังจากนั้นนะครับใช้ผ้านะครับในการช่วยพยุงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก้างจะค่อนข้างแข็งนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้ครับถ้าเกิดว่า มีดอาจจะพังเข้ามือได้เราก็จะใช้ตัวผ้าในการพยุงไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับใช้ปลายมีดนะครับ โอเค ขั้นต่อมานะครับ เราจะ ดึงก้างปลาแซลมอนนะครับ ก้างปลาแซลมอนของเขาเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะครับ ก้างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ประมาณนี้นะครับ เวลาการดึงเนี่ย เราจะต้องไม่ดึงไม่ดึงก้างครับสวนเนื้อปลานะครับเนื้อปลาจะแตกได้ เราจะต้องดึงไปทางเดียวกับลายเขาไม่ใช่ดึงสวนกลับมานะครับไม่งั้นเนื้อจะแตก อ่าแล้วก็มือลูบแนวก้างนะครับว่ามีหรือเปล่ามานะครับเราก็จะตัดครีบนะครับ โอเคส่วนนี้ส่วนนี้คือส่วนครีบนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ย่างได้นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเราจะเก็บตัว ส่วนหลังของเขาออก เราสังเกตดูนะครับมันจะมีส่วนกระดูกสีขาวๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกจากฝั่งนั้นหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาแต่งส่วนท้องของเขาอ่าถ้าเกิดว่านั่นคือเราจะมีมันจะมีแนวก้างอยู่เราต้องอ่าเอามีดนะครับ สอดไปใต้แนวก้างของเขาอีกมือนึงมือซ้ายพยุงไว้นะครับจับไว้แล้วก็พยายามเนี่ยให้มีดเนี่ย เฉียงติดกับแนวก้างมากที่สุดนะครับจะได้ไม่กินเนื้อแซลมอน ลากมีดนะครับเราจะไม่หั่นไปหั่นมานะครับเราจะใช้วิธีการลากมีด หลังจากนั้นนะครับ นี้จะเป็นส่วนท้องนะครับ สามารถที่จะเอาไปทำเป็น sushi ส่วนท้องได้นะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการตัดแต่งส่วนท้องไงนะครับ ที่เหลือเราก็จะมาเก็บ ถามว่าทำไมจะต้องเอาส่วนท้องที่เป็นสีขาวๆออกนะครับส่วนนั้นเนี่ยจะมีกลิ่นคาวนะครับแล้วก็เป็นส่วนที่อยู่ติดกับพวกไส้ของปลาแซลมอนตัวนั้นจะมีแบคทีเรียค่อนข้างเยอะนะครับจะทำให้ปลาแซลมอนเราเสีย ได้เร็วนะครับถ้าหากว่าไม่เก็บออก